สวัสดีค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่ 3 เอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมษทุกท่านคะ ในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปี 2568 ดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้าง นับตั้งแต่ตุลาคมพฤศจิกายน และธันวาคมนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษส่วนเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปเลยนะคะ งานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ ท่านใดที่ตกงานรองานหรือว่าว่างงานอยู่ ท่านจะได้งานทำนะคะ เพราะว่าเดือนตุลาคมชัดเจนมากว่า ท่านมีดวงได้เซ็นหนังสือสัญญา อาจจะเป็นได้เพื่อนร่วม ได้ คู่ค้าคู่สัญญา หรือว่าเจรจาต่อรองธุรกิจสำเร็จ ค้าขายได้รับออเดอร์ ตกงานได้งานทำ มีดวงได้เซ็นหนังสือสัญญาเข้าทำงานกับบริษัทใหม่ นะคะ ดวงของท่านค่อนข้างที่จะดีนับตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป และที่สำคัญนะคะ ท่านจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆ ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ บางท่านอาจจะตัดสินใจลาออกจากงานประจำเพื่อหันไปเป็นนายของตัวเอง เริ่มต้นทำธุรกิจ เพราะว่าในช่วงเดือน ตุลาคมนี้นะคะ ท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งเก่าๆจะจบไปสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้น มีโชคลาภจากการเดินทาง การติดต่อ การยื่นเอกสาร ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขนะคะ มีการเดินทางเป็นระยะระยะ การเดินทางของท่านนั้นก็มักจะนำพาความสุขและพลังบวกมาให้กับท่าน และต่อมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ท่านจะมี เรื่องราวที่เกี่ยวกับ การพูดคุยกันพบปะผู้คนมากขึ้น มีการปรึกษาหารือเรื่องสำคัญ บางท่านก็กำลังเปลี่ยนสัญญานะคะ มีการล้างสัญญาเก่า ได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆและที่สำคัญโอกาสดีๆจะเกิดขึ้น ท่านเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ จิตใจเป็นคนที่มีเสน่ห์ จิตใจดี รักใครรักจริง รักพวกพ้อง รักญาติพี่น้อง และที่สำคัญท่านจะได้ร่วมงานกับเพื่อนร่วมงานที่ดี ได้เพื่อนร่วมงานดี ได้หัวหน้างานดี ได้เฒ่าแก่ดีนะคะ ถ้าท่านมีลูกน้องบริวาร ท่านก็ค่อนข้างที่จะสบายใจมากขึ้น ไม่ค่อยมีใครทำให้ท่านอึดอัดใจมาก ตุลาพฤศจิกาธันวาคม งานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลง บางท่านนะคะจะมีการนำสิ่งเก่าๆกลับมาทำใหม่ มีการนำโปรเจกต์เก่ากลับมารื้อฟื้นทำใหม่ และที่สำคัญท่านจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเพราะท่านเป็นคนที่เก่งฉลาด มองขาดอ่านใจคนได้เป็นคนที่ฉลาดแต่ไม่แสดงออกเป็นนักคิดนักวางแผน เจ้าโปรเจกต์นะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ความคิดวางแผนท่านใดที่เป็นนักวิเคราะห์ต่างๆนะคะโดดเด่นมากๆนะตุลาพฤศจิกานี่ เป็นช่วงจังหวะที่ดีของท่านมากๆหลายท่านนะคะจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานเพิ่มขึ้นพบช่องทางการรับจ็อบรับงานพิเศษขยับขยายหรือว่าต่อยอดธุรกิจนะคะ ถ้าท่านทำงานประจำก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการปรับตำแหน่ง จากที่ไม่มีลูกน้องบริวารก็จะกลายเป็นมีลูกน้องบริวารท่านจะได้พบเจอหรือว่าพบปะพูดคุยกับคนเก่าๆที่ท่านรู้จักแต่ว่าไม่ได้เจอมานานสิ่งเก่าๆจะวนกลับมาโดยเฉพาะในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น การงาน มีข่าวดีจากทางไกลท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ ทำงานกับชาวต่างชาติทำธุรกิจกับชาวต่างชาติค่อนข้างที่จะโดดเด่นท่านจะมีโชคมีลาภนะคะ ถ้าท่านคาดหวังและรอคอยสิ่งใดก็ตามท่านจะได้รับข่าวค่ะโดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคมสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นนะคะ เตรียมตัวรับมือกับงานให้ได้ให้ดีๆค่ะหลายท่าน จะเหนื่อยมากขึ้น จะมีงานให้ทำมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป ทั้งรับผิดชอบงานประจำและจะมี โปรเจกต์ส่วนตัวหรือบางท่านอาจจะมีอาชีพเสริมทำควบคู่กับงานประจำบางท่านนะคะถ้าเป็นพ่อค้าแม่ขายมีการขยับขยายร้านค้าเพิ่มสาขาทำให้ท่านยุ่งขึ้นเหนื่อยขึ้น แต่ข้อดีก็คือว่าในความเหนื่อยท่านจะมีโชคมีลาภมีดวงได้เดินทางด้วยนะคะมีเกณฑ์การเดินทางไกลบางท่านจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดนท่านใดที่กำลังเตรียมตัวที่จะไปศึกษาต่อต่างประเทศหรือว่าไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศ นะคะท่านจะได้เดินทางชัดเจนมากๆใน คือพูดได้ง่ายนะคะไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยให้คำแนะนำเกิดข่าวดีมีเรื่องราวดีๆ ดวงชะตาของท่าน3เดือนหลังจะดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะที่ผ่านมาท่านค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพียงลำพังหาคนช่วยไม่ค่อยจะมีแต่ตุลาคมเป็นต้นไปท่านจะกลายเป็นคนที่เนื้อหอมมีคนคอยให้การช่วยเหลือมีคนสนใจมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านท่านจะขายดีมากขึ้นนะคะ ถ้าทำงานประจำก็ได้ย้ายแผนกย้ายส่วนย้ายฝ่ายได้ทำงานที่ท่านอยากทำแต่ช่วงเดือนตุลาคมท่านต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ระวัง จะทำงานผิดพลาดเพราะความใจร้อนของตัวท่านเอง ท่านเป็นคนที่ใจร้อนทำอะไรรวดเร็วระวังงานผิดพลาดระวังงานมีปัญหาซึ่งเกิดจากความ ที่ตัวท่านนั้นทำอะไรรวดเร็วจนเกินไปฉะนั้น ตุลาคม ให้ท่านระมัดระวังคำพูดนะคะและการทำงานช้าแต่ชัวร์จะดีที่สุดพฤศจิกาธันวาท่านเริ่มที่จะได้รับโอกาสดีๆมีสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะชาวลัคนาราศีเมษ มีข่าวดี มีดวงได้พบเจอคนเก่าๆบางท่านจะได้หวนกลับไปทำงานเก่าอาจจะตกงานได้งานเก่านะคะหรือว่าสายงานเก่าๆก็ได้เช่นเดียวกันค่ะและต่อมาในเรื่องของการเงินนะคะท่านจะมีโชคมีลาภด้านการเงินมีดวงได้ทรัพย์สินราคาแพงบางท่านได้มรดกตกทอดได้บ้านได้รถ จริงๆนะเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่ยกสมบัติให้หรือถ้าท่านกำลัง ตั้งใจที่จะยื่นเอกสารเพื่อขออนุญาตซื้อบ้านซื้อรถนะคะขอกู้ขอยืมเงินมาขยับขยายธุรกิจร้านค้าหรือว่ามาใช้จ่ายในส่วนที่ท่านนั้นจำเป็นมากๆท่านจะทำสำเร็จนะคะ3 เดือนนี้เป็น3 เดือนที่การเงินของท่านนั้นค่อนข้างที่จะดีหมุนเงินได้คล่องมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตมีดวงได้เงินจากทางไกลจากโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าต่างประเทศถ้าท่านตั้งใจที่จะหาเงินจากตรงไหนมักจะได้มาค่ะและต่อมานะคะ ถ้าท่านกำลังปรึกษาหารือเรื่องเงินเงินทองทอง จะประสบความสำเร็จค่ะไกลเกลี่ยแก้ไขปัญหาค่อนข้างที่จะโดดเด่นชาวลัคนาราศีเมษ3 เดือนสุดท้ายไม่ได้พูดให้ท่านนั้น ดีใจฟรีนะคะเพราะว่าท่านเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำโดยเฉพาะช่วงเดือนพฤศจิกายนเป็นคนที่หาเงินเก่งมากท่านจะมีรายรับเข้ามามากกว่า1ช่องทาง มีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะ ธันวาคมมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนโตด้วยเช่นเดียวกันมีดวงได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมาถ้าท่านกำลังรอคอยเงินจากส่วนใดท่านจะได้มาถ้ารับราชการพนักงานบริษัทก็มีโอกาสได้โบนัสก้อนโตมีโอกาสได้เงินที่ท่านนั้นไม่คิดว่าจะได้เงินพิเศษจากงานประจำหรือว่าได้เงินพิเศษมีคนมอบให้มีคนยกให้นะคะมีคนช่วยเหลือ support กู้ยืมสำเร็จได้บ้านได้รถคือ ท่านโดดเด่นมากๆในช่วงเดือนธันวาคมพฤศจิกาก็ไม่ด้อย ตุลานี่ก็เริ่มที่จะดีแล้วนะคะอยากทำอะไรทำได้เลย แต่ว่าอย่าใจร้อนวู่วามบางเรื่องอย่าตัดสินใจเองให้หาคนช่วยคิดช่วยตัดสินใจนะคะ มีโอกาสได้บ้านได้รถด้วยนะเนี่ยโชคดีมากๆเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษท่านค่อนข้างที่จะโชคดีนะคะในช่วง3เดือนนี้ทั้งเรื่องของการงานและการเงินเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานรายรับของท่านก็เข้ามาเพิ่มมากขึ้นวาจาเด่นนะคะและสติปัญญาดีท่านจะหาเงินมาใช้จ่าย ในเรื่องที่จำเป็นได้เสมอการเงินของท่านนะคะคือ ชาวลัคนาราศีเมษท่านจะเป็นคนที่ตกไม่เจ็บมักจะมีคนคอยช่วยเหลือ3เดือนนี้ต่อให้ท่านมีรายรับจากงานประจำเพียงช่องทางเดียวการเงินของท่านก็จะพลิกฟื้นกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งนะคะมีดวงได้สิ่งของมีดวงได้ ทรัพย์สินราคาแพงๆโดยเฉพาะช่วงเดือนธันวาคมท่านใดที่อาศัยอยู่ต่างประเทศโดดเด่นมากๆนะคะแต่จะเหนื่อยหน่อยช่วงเดือนธันวาคมเพราะว่า งานของท่านนั้น เพิ่มขึ้นนะคะเวลาส่วนตัวน้อยลงแต่ข้อดีก็คือว่าสิ่งเก่าๆเดิมๆจะนำผลประโยชน์มาให้กับท่านโอ้โชคดีมากๆนะเนี่ย ถามว่า3เดือนเนี้ย เดือนไหนการเงินเด่นเดือนพฤศจิกายนนะคะการเงินของท่านเด่นมาก มีโอกาสได้เงินพิเศษมีโอกาสได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้เด่นเด่นพฤศจิกาธันวาการเงินเด่นตุลาก็เด่นค่ะแต่ว่า ค่าใช้จ่ายยังคงสูงนะคะเพราะจะเกี่ยวพันกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างและอาจจะหมดเงินไปกับการซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้บางท่านก็มีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นเช่นได้บ้านได้รถเป็นหนี้สินระยะยาวกู้ยืมสำเร็จได้หยิบจับเงินก้อนโตจากการทำงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะพฤศจิกายนนี้ ถ้าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามมักจะประสบความสำเร็จนะคะในความเหนื่อยจะมีคนคอยช่วยเหลือและจะประสบความสำเร็จ ปัญหามีแต่ท่านจะแก้ไขได้ค่ะในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะถ้าท่านเปิดใจมีโอกาสได้พบเจอรักครั้งใหม่และจะมาจากทางไกลอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่ามาจากโลกโซเชียลออนไลน์ยังไงก็ดูให้ดีๆนะคะบางท่านอย่าโกรธ คนดูอย่าโกรธคนทำนายนะคะมีโอกาส ลมพัดหวนด้วยนะสำหรับคนโสดเนี่ยท่านอาจจะคือที่ผ่านมาท่านไม่ได้เลิกราเพราะ โกรธกันนะอาจจะมีการยุติความสัมพันธ์เพื่อทบทวนอะไรบางอย่างแค่ห่างๆกันสักระยะเท่านั้นเองมีโอกาสลมพัดหวนนะคะสำหรับคนโสดในช่วงเดือนธันวาคม แล้วทีนี้สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้วนะคะชีวิตของท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขแต่ว่า ชีวิตของท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขแต่ไม่ช่วงเดือนธันวาคมไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากเพราะว่าคู่ครองคนรักของท่านอาจจะงานยุ่งงานเยอะนะคะอาจจะมีเวลาให้กับท่านน้อยลงแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะคะคู่ครองจะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้คู่ครองจะมีเซอร์ไพรส์นะคะชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ยิ่งเดือนธันวาคมเนี่ยเด่นมากเลยนะคะคู่ครอง จะช่วยเหลือจะมีเซอร์ไพรส์จะให้สิ่งของราคาแพงๆแก่ท่านโดยที่ท่านไม่รู้ล่วงหน้านะคะงอนๆกันอยู่ มีเรื่องเซอร์ไพรส์ ให้เงินใช้พิเศษจำนวนเยอะๆหรือซื้อสิ่งของราคาแพงๆซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านอยากได้หมายปองหมายตามานานละนะคะค่อนข้างที่จะโชคดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษในช่วง3เดือนสุดท้ายอยากทำอะไรเริ่มทำได้เลยนะคะนับตั้งแต่ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะเหมาะแก่การเดินทางเหมาะแก่การดำเนินการด้านเอกสารหรือว่า เจรจาไกล่เกลี่ยทุกเรื่องตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปชีวิตของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะเป็นอันว่า3เดือนสุดท้ายของปี 2568 ชาวลัคนาราศีเมษการงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางช่วงอาจจะตกใจอยู่บ้างให้ท่านมีสตินะคะจะทำอะไรอย่าทำตามใจตัวเองมากให้มีสติละเอียดรอบคอบและรัดกุมนะคะ งานมีปัญหาแต่ท่านจะแก้ไขได้ จะมีคนคอยช่วยเหลือดีกว่าช่วงต้นปีนะคะมกราถึงกันยาท่านเหนื่อยมากตุลาคมเป็นต้นไปความเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยใจของท่านจะลดน้อยลงแต่จะเหนื่อยกายมากขึ้นเพราะว่างานยุ่งงานเยอะเงินเข้ามาดีท่านก็ยิ่งมีกำลังใจนะคะคือพูด ใช้คำว่าเหนื่อยไม่เป็นไรขอให้ได้ตังอะไรประมาณนั้นขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านนะคะโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ